ไปดูกำลังพลของกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 7 ซึ่งเป็นชุดลาดตระเวนไฟป่า 5 นาย นี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่เสียสละนะคะในการเข้าไปดูแลตระเวนดับไฟป่าแต่เกิดอุบัติเหตุค่ะ บาดเจ็บนะคะหลังรถยนต์ที่นั่งมาประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำลงข้างทางขณะปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนไฟป่า ในพื้นที่หน่วยพิทักษ์ป่าขุนแม่กอก เด่นย่าขัด ดอยหลวงเชียงดาวตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่หลังได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะก็เร่งออกไปช่วยเหลือและนำตัวส่งไปรักษายังโรงพยาบาลเชียงดาวอย่างเร่งด่วนเบื้องต้นผู้บาดเจ็บทั้งหมดมี 9 รายนะคะมีทั้งศีรษะแตกขาหักแล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยส่วนสาเหตุตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะทั้งนี้เองพื้นที่ดอยหลวงเชียงดาวเองนะคะก็เป็นพื้นที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเนื่องจากเป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลแห่งที่ 5 ของประเทศไทยมีพื้นที่ป่าที่เป็นระบบนิเวศโดดเด่นแล้วก็เป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าหายากอีกทั้งยังมีสภาพพื้นที่ที่เป็นภูเขาสูงชันค่ะก็เลยทำให้การทำงานเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไปความยากลำบากนะคะในเรื่องของการดับไฟหากเกิดไฟป่า จึงต้องมีการวางกำลังทั้งทหารและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยลาดตระเวนป้องปรามไม่ให้มีการลักลอบเข้าไปเผาป่าเพิ่มเพราะยังมีจุดเสี่ยงอีกหลายจุดบนพื้นที่กว่า 1.2 ล้านไร่ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่เจ้าหน้าที่เขาเสียสละเข้าไปปฏิบัติหน้าที่นะคะแล้วก็เกิดอุบัติเหตุระหว่างทางก็ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกนายที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ปลอดภัยค่ะแล้วก็ส่งกำลังใจให้ไปด้วยค่ะ
ก็ต้องช่วย